อร่อยอย่างแรง ไฟลุกแล้ว
แตงโมบุบแล้วมาแป๊บ
ยากว่ะ มาแล้วอยากเป็นนางฟ้าก็อย่าลืมตีคองนะคะ โอ้ยแป๊บโอ้ย ปังปังปุริเย่หัวเราะไม่มีเหตุผล มองหาอะไรเดิมๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ BRINKKTY
เที่ยวไทย
ใช่ คลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนลงใต้จ้า ก็คือว่าเราจะพาทุกคนไปที่ไหนบ้างภูเก็ตและที่ไหน
พังงา
พังงาเราจะไปกันที่เขาหลัก
เขาหลัก
แต่ถ้าเขาไม่อยู่ฮะ เปล่าเรากำลังจะไปเขาหลักนะคะ เป็นที่พักที่แบบสวยมากๆ ซึ่งบิงเคยมาแล้วรอบหนึ่งแล้วก็แบบอยากหาทำอีกก็เลยชวนเพื่อนๆมาเพราะรู้สึกว่าติดใจมากมันงามมากๆ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคน
ลงใต้ดำน้ำดูปะการังเรือเล่นเซิร์ฟทุกอย่างเลยใช่ไหม
ภูเก็ตพังงาต้องพังไม่งั้นเราจะไม่กลับ
และอีแม่ก็ต้องได้รูปเป็นล้านรูปอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปที่พักกันเลยค่ะไป ผู้ร่วมทริปแม่เมล ป้อมคนเดิม คุณเฟิร์นค่ะ คุณเจ มึงไม่มาเปิดคลิปกับกูคุยกับใครฮะ คือจริงๆอ่ะบิ๊กเคยมาที่นี่แล้ว ตอนนั้นอ่ะมากับแบรนด์ที่เขาพามารู้สึกว่ามันสวยมากๆคิดว่าถ้าเพื่อนๆมาน่าจะชอบกันก็เลยชวนกันมาแล้วมันเหมือนมันมีโปรลดเยอะมากๆเพราะว่านักท่องเที่ยวหายไปเยอะมากตามพวกภูเก็ตอะไรเงี้ยคืออย่างที่มาตอนเนี้ยมาสนามบินแบบในรอบหลายเดือนมากๆคือเงียบมากเลยนะคะเราก็รู้สึกว่ามันต้องมาทำแหละเผื่อใครจะตามมานะคะซึ่งถ้าสมมติใครจะมาพังงาใครจะไปที่เขาหลักนะคะ ก็จะต้องมาลงที่สนามบินภูเก็ตแล้วก็จะต้องนั่งรถต่อจากสนามบินภูเก็ตไปที่เขาหลักทางโรงแรมเขาก็จะมีรถมาให้มารับมาส่งเพราะมันเป็นแพ็กเกจที่เราจองกับที่พักมาเนื่องจากว่าที่พักที่เราจองรอบนี้เป็นไงเฟิร์นที่พักที่เราจอง
ไม่เป็นไรค่ะ โอ้โห หรูมากก็คือจะแช่เข้าไปเลยแต่อยู่ในโรงแรมไม่ออกไปไหนห้อง
ใช่ เนื่องจากว่ามันลดด้วยเราก็เลยจองห้องที่แบบดีที่สุดของโรงแรมไปเลยก็เดี๋ยวไปดูว่าที่พักเป็นยังไงใช่
รูปก็จัดเต็มไปเลยจ้ะ
แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปพังงาไปเขาหลักอ่ะ3 วัน 2 คืน แล้วก็เดี๋ยวกลับมาที่ภูเก็ตก็สวยๆงามๆเช่นเคย ติดตามคลิปนี้กันไปนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมว่าถ้าใครชอบ BRINKKTY เที่ยวไทยก็อย่าลืมว่าต้องกดไลค์ก่อนดูใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
หน้ามันทำไมนะ
หน้ามันสนเหลือเกินว่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงแล้วที่พักชื่อเทวาสมสมหรือสมวะ
สม
อยู่ตรงเขาหลักนะทุกคน แล้วเราก็จองไว้เป็นห้องสกายวิลล่ากับพูลพาราไดซ์2ห้องอลังการงานสร้างเดี๋ยวจะพาไปดูห้องสกายวิลล่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง
Oh, life in a ding dong. If I could take you up in
เฮ้ยเราได้รับกลิ่นแบบของลมทะเลแล้วว่าทุกคนคือที่เนี้ยแบบบิงชอบมากๆจริงๆแล้วคือช่วงเนี้ยมันมีโปรเนี่ยบิงจองมา3วัน2คืนอะคืนหนึ่งอะ26,000 มีเตียงเสริม2คนก็หารกันทั้งหมด6คนแล้วก็เพิ่มค่าเตียงเสริมมาอีกคืนละ1,800ก็รวมๆก็คือตกประมาณคนละ 6-7,000 บาทต่อคืน ซึ่งเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันคุ้มนะ เพราะว่ามันสวยมากจริงๆ แล้วก็มุมถ่ายรูปแบบเยอะมาก หาดทรายสวยมาก เป็น beach ที่เป็นแบบว่าน้ำสะอาดทรายขาว แล้วก็มี activity ต่างๆให้ทำด้วย แล้วโรงแรมเขาก็มีทุกอย่างแบบร้านอาหารมีบาร์ต่างๆนานา ถือว่าเป็นโรงแรมที่เราอยากให้ทุกคนมาพัก ต้องมาคือดีแบบกดโหวตไปเลย เอาไป5ดาวเลยเนี่ย
Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart.
มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งที่แบบไม่ค่อยอ่านไลน์กลุ่มอ่ะ กูไม่บอกนะคนไหนกูใบ้เลยแล้วกัน ไลน์ไม่อ่านหรอกไม่อ่านเลยแค่ถามว่าใครไปบ้างกูไป หลังจากนั้นก็คือหายไปเลย
กูไปแล้วหายไปเลย
ทุกอย่างคือเพื่อนจัดการเองชื่ออะไรเงี้ยกูก็ต้องไปนั่งนึกเองว่ามันชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยชื่อมันสะกดยังไงอ่ะไปไหนบ้างอ่ะไปไหนบ้าง
กระบี่กระบี่
กระบี่
กูยอมรับเลยว่ากูไม่รู้
ที่นี่เรียกว่าอะไร
เดวาสม
ที่สองเรานอนไหน
วิลล่าเดอะแบร์วิลล่าเดอะแบร์
โอ้ยวิลล่าเดอะแบร์พ่อมึงอยู่ราชพฤกษ์
เฮ้ยมึงอย่ายุ่งกับกูเลยว่ะเอาเป็นว่ากูจ่ายตังค์ครบจบ
ถ้ามีแค่เงินแต่สามัญสำนึกไม่มีอ่ะทริปหน้ากูเตะออกจากกลุ่มไปเลย
กูมีไอเดียละทริปหน้าเดี๋ยวบวกไอตูนไปคูณ 2มันไม่ค่อยเลิศ
ใช่รับ ใช่
When we get old, life could be a dream. Ding dong, plans would come true. Ding dong, my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
ก็ระหว่างรอห้องเช็คอินเพราะว่ามันเช็คอินได้ตอนบ่าย 2เราก็เลยมาทานอาหารกันก่อนห้องอาหารข้างล่างจะเป็นชื่อตาโกลาจะเป็นอาหารไทยอ่ะแนวอาหารใต้อะไรอย่างเงี้ยราคาก็คือแบบจุกๆนะก็ราคาโรงแรมแหละเพราะตอนนี้ยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เช้าเพราะว่าเดี๋ยวนี้บนเครื่องบินเขาไม่แจกอาหารแล้วใช่ไหม เขาเหมือนเรื่องโควิดอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบยังไม่ได้กินอะไรเลยกินให้อิ่มเสร็จแล้วก็เดี๋ยวถ่ายรูปให้อิ่ม หรอ
Now every time I look at you, something is on my mind. If you do what I want you to, baby, we'd be so fine. Oh, life in a ding dong. If I could take you up in tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream.
ตรงเนี้ยคือเป็นจุดที่แบบว่าทุกคนต้องมาถ่ายรูปก็คือประตูอันเมื่อกี้ที่เป็นทางเข้าที่เขาบอกเป็นประตูมิติเขาบอกว่าเป็นแนวตะโกลาแบบโบราณที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้คืออะไรคือเขาเรียกว่าแถวเนี้ยเป็นตะโกลาถ้าใครรู้ตัวว่าแบบมาแล้วอยากเป็นนางฟ้าก็อย่าลืมตีฆ้องนะคะเมื่อกี้อันนี้เรากำลังจะเดินไปห้องเราซึ่งห้องเราสกายวิลล่าจะอยู่ห้องด้านบนห้องเมลจะอยู่ด้านซ้ายตรงนี้เป็นห้องชั้น2ซึ่งทางเดินแบบร้อนมากแม่ โอ้ยสวยมาก มันอิ่มเอมอ่ะ อันนี้เป็นห้องสกายวิลล่า
เหมือนสวรรค์นะเอาจริงๆ
ใช่ทุกอย่างคือแบบเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูห้องกันว่าห้องเป็นยังไงสำหรับห้องราคาขนาดนี้ป่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทัวร์ห้องพักคืนนี้ของเราคืนนี้เบ็ดเสร็จก็คือจะตกอยู่ที่ คืนละ 26,000 ก็คือ 2 คืนอ่ะ 58,000 บาทนะคะและอย่าง complimentary คือให้หมดเลยแอลกอฮอล์จัดเต็มในตู้แบบเรียงเป็นแถบเลยมีห้องอาหารมีทุกอย่างรวมอยู่ตรงนี้แล้วสระว่ายน้ำสวยมากเสียดายคือเราไม่มีโดรนนะคะมันเป็น top ในใจเราคือแบบเรามาแล้วยังรู้สึกว่าสวยอยู่เลยจะบอกว่าที่เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้เล่นด้วยก็จะเป็นพวกแบบ paddle board แล้วก็เรือคายักเป็นพายเรือต่างๆนานาซึ่งรอบที่แล้วเราก็ทำไปแล้วแต่รอบเนี้ยเราก็จองไปแล้วก็จะทำอีกนะคะนั่นแหละแผนของเราวันนี้ไม่มีอะไรมากก็เดี๋ยวไปถ่ายรูปไปเล่นนงเล่นน้ำกันกรุบกริบบ๊ายบาย ปรึบออกมาแล้วค่ะตอนนี้ก็มาอยู่ริมสระน้ำนะคะเดี๋ยวจะไปพายเรือนั้นแต่ว่าคนเยอะมากตอนนั้นที่มาคือไม่มีคนเลยแต่ตอนนี้แบบคนพายกันให้พรึบพายเรือแล้วก็เล่น paddle board นะคะคือเขามีให้ถึง5 โมงแล้วเสร็จแล้วก็จะแบบอยู่แถวนี้คือข้างหลังเราตรงเนี้ยวิวดีมากสวยมากเป็นสระว่ายน้ำนะคะแล้วตรงข้างหน้าก็จะเป็นชายหาดนั่นเองส่วน outfit look นี้เป็นไงนะ look ริมหาดขาวๆฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวไปดู outfit แต่ละคนว่าจะมาเป็นยังไงจ้า นั่นคือแฟนเพื่อนแล้วก็เพื่อนจ้าพอไปไปมาๆคือเยอะทั้งคู่ไม่งั้นมันคบกันไม่ได้ดูบอกแล้วคนเรามันคู่กันมันจะต้องมีอะไรเหมือนกันอ่ะไปแจวมาแจวจ้ำจึกน้ำลิ่งไหนลึกนึกถึงคนแจวอ่ะไปวนไป เปลี่ยนชุด2อย่างรวดเร็วเมื่อกี้คือได้รูปทำการบ้านแล้วแต่ว่ามันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าแสงมันยังไม่เย็นมากถ้าจะให้สวยต้องกี่โมง 5-6 โมงเพราะแบบแดดแรงมากแต่ว่านี่เราก็เลยจะมาพายเรือก่อนถ้าพายเรือ outfit ก็ต้องเป็นแบบโทนส้มโทนแดงโทนเหลือง
สีที่มันตัด
ที่มันดูแบบสดใสก็เดี๋ยวมาดู outfit สาวๆแต่ละคนว่าจะเป็นยังไงบ้าง เฮ้ยแป๊บ โอ้ย
One hour later.
ทางสระเขาขึ้นกันหมดแล้วแม่5 โมงเขาเก็บเรือ แกตั้งใจพายเร็วสวยมากบิงแป๊บมีแค่แก2 คนในอ่างนี้
You've been sending flowers, flowers to me, flowers today.
Flowers today.
เสร็จกิจกรรมแล้วนะคะทุกคนก็คือได้รูปแบบว่าปังๆมากดีมาก คือถ้าใครจะมาที่เนี่ยแนะนำว่าแบบให้อยู่โรงแรมไปเลย เพราะว่ามันมีหลายอย่างให้ทำมากๆ แล้วก็แบบมีหลายมุมมากๆที่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะเป็นไงแม่เมื่อกี้รูป
ก็ดีงาม
ได้ยัง อุ้ยตายละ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 ปังปังปุริเย่
ของแม่ไม่ต้องห่วง ของแม่คือ300รูป
ไม่แล้วไอ้ปอมเสือกได้พายกับใครถามจริงมึงพายหรือตูนพายตูนพาย
จ้า กูพาย
อีตูนพายไหม
เท้าลาน้ำ
อีตูน
เอาเท้าลาน้ำ
มันหาตอนเช้าน่าจะดีกว่า คือตอนเย็นมันแบบมันแอบรีบๆอ่ะแต่ว่าคือตอนเที่ยงบ่ายอย่าหาทำเพราะมันแดดแรงมาก
เออ ใช่มันแอบรีบ
ควรมาแบบไม่4
ใช่
โมงไปเลยก็แบบเช้าไปเลย
แล้วก็จองคิวด้วยแล้วก็ต้องมาตรงเวลาที่สำคัญเพราะว่ามีคนต่อเยอะมากทุกคน
ต้องจองคิว ตึกตัดภาพมาตอนกลางคืนค่ะ กลับมาที่ร้านอาหารเดิมเนื่องจากว่าร้านอาหารข้างหน้าที่เป็นอาหารแนวแบบฝรั่งใช่คือเต็มแบบเต็มถึง3 ทุ่มคนอย่างกันยิ่งกว่าทัวร์ลงคือคนเยอะมากนะคะ เราก็เลยกลับมากินร้านเดิม ก็เดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ไปไหนอร่อย
มัสมั่นไก่เพราะรู้สึกว่าที่เนี่ยทำเป็นพวกแกงๆอร่อย
ถือว่าได้ไหมถือว่าผ่านไหม
ปลาหมึกอร่อยนะ
อะไรอร่อยนะ
ไข่เจียวปู
อันไหนอร่อยตูน
ไข่เหลืองเท่าไหร่
ในขณะที่เช้าวันนี้ยังไม่มีใครเสร็จเลยทั้งสิ้น แต่คนคนนั้นตั้งแต่8 โมงเช้าเป็นคุณคาราเมลจัดแจงเก่งตั้งแต่เช้าตรู่แบบนี้ทั้งที่คนอื่นนั้นตัดภาพมาดูที่คนนี้
เพิ่งตื่น
นี่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่เสร็จเดี๋ยวไปดูอีก2 คนไม่บอกก็รู้นะคะ ว่าเพิ่งตื่น มึงให้แม่กี่คะแนนวันเนี้ย
เต็ม10เอาไปเลย
Morning วันที่2นะคะ แผนคือเราก็น่าจะถ่ายรูปตรงสระว่ายน้ำในห้อง แล้วก็ไปเดินเล่นข้างล่าง แล้วก็ไป afternoon tea แล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนเย็นน่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเล่นเซิร์ฟที่พังงาได้ข่าวว่ามันเด็ดมากๆ ซึ่ง floating breakfast อ่ะมันจะรวมอยู่กับค่าห้องของเรานะคะ เขาจะจัดขึ้นมาให้ แล้วก็เสิร์ฟแบบ in room เดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรมาให้บ้างไป นี่นะคะคือ floating breakfast ที่เขาให้มาน่ารักอันนี้ใครจัดเอาแป๊บ
แม่
นี่ปังปังปุริเย่
Oh, life in a ding dong. If I could take you up in boom, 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 boom. Tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream. In a ding dong.
เอาทำอะไรจ๊ะ
ถ่ายรูป breakfast กันอยู่นะคะยิ้มอีไป
อ่า
หัวเราะแบบไม่มีเหตุผล มองกับอะไรเดิมๆ ชน
แต่ยังไม่กิน
Hello, hello again. Shaboom and hoping we'll meet again. Oh, life could be a dream. Shaboom and a ding dong. Plans would come true. And a ding dong. Spend my whole life loving you. Life could be a dream, sweetheart.
ได้เวลากินแล้วหลังจากถ่ายไปประมาณชั่วโมงกว่านะคะ
We'd be so far. Oh, life in a Ding dong, if I could
2 hours later.
ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปไหนกันคะคุณแม่
Afternoon tea กัน
ก็คือใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเพราะมันแพงเนาะเราก็ต้องเอาให้คุ้มเนี่ย
ใช่ เราต้องเอาให้คุ้มเราต้องถ่ายให้เขาคืนสุด
ใช่ใช้ชีวิตให้เต็มที่
ก็ดูจากชุดมัน มันก็ต้องมีรูปแล้วแหละมึงดูชุดมันนี่กูนึกว่าจะมางาน
เออจริงแม่ง
gala dinner ที่ไหน
จริงผมแม่งกูนึกว่าออกงาน
นั่นแหละค่ะ เราไปกิน afternoon tea ที่จองไว้เขาจัดให้ฟรีเหมือนกันเพราะจองห้องข้างบน ถ้าถามว่าถ้ามาที่เนี่ยคุณแม่ว่าต้องแต่งตัวโทนไหนคะ
ชุดมันต้องคุยไกลคุยไกลนิดนึงเน้นความพลิ้วๆนิดนึงเพราะว่าเขาจะมีมุมให้เราสามารถไปนั่งแล้วก็สะบัดกระโปรงได้เราดูรูป
ต้องไงนะ
มึงดูหน้าเฟนนิดนึง
เลยร้อนมาก
มึงดูหน้าแฟนมันก่อนอะ
ของมึงนี่ไม่นิดนะกูเรียกว่าเยอะเลยอะ
เนี่ยนะคะ คือห้องอาหารที่เราบอกคือตรงนี้สวยมากจะเป็นมุมที่แบบเป็นประตูมองออกไปแล้วเป็นทะเลอะตรงนี้แหละมุมที่เขามาหากินกันตรงนี้เลย อันไหนอร่อย
อร่อยหมด
อร่อยไหม อร่อยไหม เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มเป็นคนที่แบบไม่ทำอะไรเลยไม่คิดจะร่วมมือร่วมใจอะไรเลยเรียกว่าอะไรด่าว่าอะไร
โอ้ยอย่ามาทำตัวโคตรตูนได้ปะ
แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มแม่งแต่งตัวเยอะไม่ไหวแล้วเยอะแม้กระทั่งแบบเรื่องถ่ายรูปต้องเรียกว่าอะไร
โคตรเมล บอกเลยโคตรเมล
เพื่อนของเรามีทั้งอะไร
ทั้งโคตรตูแล้วก็โคตรเมลอยากได้แบบไหนก็เลือกเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มา afternoon tea กันซึ่งเป็นขนมไทยต้องมานั่งริมหน้าต่างตรงนี้เพราะมันจะเห็นวิวข้างนอกอย่างนี้ตริงสวยงามมากนี่จะขึ้นรูปให้ดูว่าได้รูปแบบไหน ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาเล่นเซิร์ฟที่ Memory Beach นะคะก็คือฝากโรงแรมเขาจองที่ Surf Thailand เดี๋ยวมีจะขึ้นให้ตรงนี้คนละประมาณ 1,200 บาท ซึ่งไม่เคยเล่นเลยเดี๋ยวต้องมารอดูว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะพยายามเก็บภาพเท่าที่เก็บได้มาฝากห้ามมา late เลยเพราะว่าเขาจะมีรอบๆของเขานะคะแล้วก็จะเป็นเหมือนโต้คลื่นอ่ะเดี๋ยวต้องไปรอดูว่าเป็นยังไงบ้าง เราซ้อมเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวออกทะเลกันเลยจ้ายากว่ะ
เอาจะไปไหน โอ้
ทุกคนเล่นเสร็จแล้วคือแบบสนุกมากเว้ยแต่คือมันเหนื่อยมากอะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้ถ่ายรูปก็เลยเดี๋ยวต้องไปหาทางถ่ายรูปให้ได้ก่อน เบื้องหน้ารูปสวยๆเบื้องหลัง กลับมาตอนกลางคืนแล้วนะคะทุกคนก็หลังจากเล่นเซิร์ฟเสร็จคือพี่เขาแนะนำมาว่าถ้าจะเล่นนะให้ไปตอนเช้าเพราะว่าน้ำมันกำลังขึ้นนะมันเล่นดีคือคลื่นมันแบบไม่แรงมากคือยิ่งเย็นขึ้นมันจะแบบโอ๊ยมาไวมากคือแบบคลื่นนี่ซัดโครมซัดโครม แต่ว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆถ้าสมมติใครมาทะเลแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรถ้าอย่างเขาหลักพังงาอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบมีคนไปเล่นเซิร์ฟกันเยอะมากๆนะคะเอาเป็นว่าเป็นกิจกรรมที่สนุกมากรู้สึกว่าคุ้มมากซึ่งพรุ่งนี้นะคะเราก็จะออกจากเทวาสมแล้วเราก็จะไปที่ภูเก็ตจองเป็นวิลล่าเหมือนกันที่พักก็ดีงามไม่แพ้กันโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้จ้าบ๊าย Morning ค่ะทุกคนเราก็มาทาน breakfast จะบอกว่า breakfast ที่นี่ดีมากอาหารแบบมีให้เลือกเยอะมากร้าน8โอ้ยอาหารมีให้เลือกเยอะมากมีอาหารไทยอาหารเทศทุกอย่าง ขนมจีนสุดปังแต่เผ็ดว่ะ อ่ะมาค่ะกำลังจะ check out ก็เลยมาถ่ายรูปเดี๋ยวจะไปเก็บตรงมุมที่เป็นซุ้มประตูอันเนี้ยซึ่งแบบร้อนมากอันนี้คือเป็นจุดที่แบบว่าต้องมาถ่ายซึ่งพวกเราได้รูปที่โรงแรมไปเบ็ดเสร็จมึงได้รูปไปกี่รูปที่โรงแรม
เยอะอะเยอะมากเลย
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ารูปจะสวยเบอร์ไหนเป็นจุดที่แบบทุกคนต้องมาถ่ายตรงนี้
Oh, life in a ding dong. If I could take you up in boom, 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 tell me I'm the only one that you love. Life could be a dream, sweetheart. Oh, life could be a dream.
ตอนนี้นะคะก็ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วได้รูปเยอะป่ะที่นี่
เยอะเสนอเรายังมีแม่
แม่หายไปไหนวะตอนเนี้ยมึงใครเจอแม่
แม่น่าจะถ่ายรูปอยู่ในสปา
การใช้ชีวิตในโรงแรมจบแล้วต่อไปเราจะไปภูเก็ตกันแล้วซึ่งเราก็จะไปดำน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
จริง
ใช่แล้ว
แล้วจะไปใช้ชีวิตเปลี่ยนจากโรงแรมเป็นเรือ
ใครจะมา ที่นี่ก็บอกเลยนะว่าเตรียมตัวไว้ก่อนเพราะว่าเราออกไปไหนไม่ได้เราก็ต้องใช้บริการโรงแรมเนาะ
แย่งซีน
ใช่เราต้องอยู่ที่นี่ทั้งวัน
ก็
ใช่
ทั้งคืนแต่
คือรูปที่เนี่ยจุก
อาหารโอเคไหม
อาหารไทยอร่อยอาหารอิตาเลียนก็อร่อย
โอเคโอเค
ก็คือหารเฉลี่ยตกมื้อแล้วประมาณ 500-600 บาทนะคะ
แต่ก็ถือว่ากินหรู
แต่ต่อไปที่เราไปพักที่ภูเก็ตก็ดีงามเหมือนกันคลิปนี้ก็เลยถึงบอกไงคะว่าต้องดูยาวๆค่ะเจอกันภูเก็ต bye